ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็นยันม่าเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงใน power นะครับ AF-18 เครื่องยนต์3สูบโฟวินนะครับ มาพร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้พร้อมโรตารี่นะครับ 150,000 บาท พร้อมจัดส่งฟรี 200 กิโลนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับเรื่องรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับ ความกว้าง1เมตร5เซนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับยังไม่ได้ล้างนะครับ เรามาดูกันครับ ก็จะมี ตำหนิตรงนี้นะครับ ไฟหน้าแตก ตรงนี้ตำหนิเดี๋ยวผมทำให้ครับ นี่ครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้ครับ ยันม่า AF18 18 แรงนะครับสวยๆเลยครับยังไม่ได้ล้างนะครับ ยางล้อหลังจะอยู่ที่ขอบ 22 นะครับ 8.3 ขอบ 22 เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าพร้อมโรตารี่ครับ 150,000 บาทพร้อมจัดส่งฟรี 200 กิโลแรกครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับและสินค้าของผมยังมีเยอะนะครับเพียงแต่ท่านติดตามคลิปผมนะครับ ทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok แล้วก็เลียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมันจะมีคลิป1คลิป2ว่ารถรุ่นนี้มีอะไรไหมระบบหางเป็นแบบไหนนะครับเครื่องยนต์ ใช้กับบ้านเรายังไงนะครับเพียงแค่ท่านติดตาม YouTube Sarot Thodsaporn Facebook Sarot Thodsaporn นะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับขอบพระคุณครับ